เรื่องปิดบัญชีแค้น โดยเฉลิมก้อนแก้ว หลายปีแล้วสินะที่ไอ้ลอต้องระหกระเหเร่ร่อนหนีเข้าป่าประพฤติตัวเป็นหัวหน้าโจรออกปล้นฆ่าจนชื่อเสียงเป็นที่เกรงกลัวของผู้คนแต่เบื้องหลังของการเป็นโจรไม่มีใครรู้นอกจากลูกน้องสี่ห้าคนของมันเท่านั้นที่รู้มันยืนมองออกไปยอดเขาที่ไกลลิบเหมือนใช้ความคิดก่อนที่ไอ้เทพลูกน้องคนสนิทจะชิงพูดขึ้นว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่พี่เสือจะคิดล้างบัญชีแค้นกับไอ้สิงห์ขุนนางชั่วคนนั้นคำพูดของไอ้เทพทำให้แววตาของไอ้หลอส่อแววประกายความอำมหิตขึ้นมาฉับพลันกูก็ว่างั้นไอ้สิงห์ที่ลูกน้องของมันพูดถึงก็คือขุนนางแห่งวังหลวงผู้เลวระยำมันนี่แหละที่ปักปำใส่ร้ายป้ายสีจนไอ้ลอต้องหนีเข้าป่ากลายเป็นโจรและสีแพรเมียรักของมันก็ต้องฆ่าตัวตายเพราะทนต่อความอับอายไม่ไหวหลังถูกสมุนของไอ้สิงห์ลุมข่มขืนดังนั้นมันจึงเป็นความแค้นที่ยากจะลืมเลือนลงได้ง่ายๆดังนั้นมันจึงเป็นแค้นที่ยากจะลืมเลือนและแล้วในขณะที่ใช้ความคิดอยู่นั้นลูกน้องคนหนึ่งก็ต้องสังเวยชีวิตให้กับลูกธนูที่ยิงมาจากป่าละเมาะ บัดซบเราถูกล้อมแล้ว แล้วเสียงตะโกนก็ดังขึ้นไอ้ลอจำเสียงนั้นได้อย่างแม่นยำไอ้เสือลอพวกล้อมไม่หมดแล้วยอมมอบตัวซะมึงหนีไม่รอดหรอกไอ้ขุนนางชั่วสิงเอาไงดีพี่เสือไอ้เทพมึงคุมคนที่เหลือตีฝ่าวงล้อมออกไปให้ได้ส่วนข้าจะรับมือพวกมันเพียงคนเดียวถึงเวลาแล้วที่ข้ากับไอ้สิงห์จะปิดบัญชีแค้นกันสักทีแต่พี่เสือไม่ต้องแต่มันเป็นความแค้นระหว่างมันกับข้าเพียงสองคนไปสิวะไม่ต้องห่วงข้าได้พี่เสือแล้วถ้าข้าไม่ตายข้าจะกลับมาช่วยพี่เสืออย่างแน่นอนเอาเว้ยพวกเราลุยฝ่าออกไปให้ได้ ไอ้หลอควงดาบวิ่งเข้าหาพวกขุนนางสิงห์อย่างบ้าเลือดอันเชิงดาบของไอ้หลอนั้นหาได้เป็นรองใครเลยแม้แต่น้อยดังนั้นลูกน้องของขุนนางสิงห์ก็ต้องพบจุดจบไปหลายคน แต่ก็นั่นแหละน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟมากไม่ช้าไอ้หลอก็พลาดท่ามารู้สึกตัวอีกทีก็ต่อเมื่อปรากฏว่าตัวเองถูกมัดตึงเสาไว้ที่ลานบ้านของไอ้ขุนนางชั่วแล้ว ไงวะไอ้เสือเขี้ยวหักนึกว่าจะแน่สักแค่ไหนเชียวที่แท้ก็ไอ้โจรกระจอกทีนี้แหละมึงเป็นลูกหมาแน่พรุ่งนี้เช้ากูจะนำตัวเข้าเมืองหลวงมึงถูกตัดหัวเสียประจานแน่คืนนี้นอนตากน้ำค้างแกล้มยุงไปพลางๆก่อนนะเว้ย ดึกของคืนนั้น ไอ้เทพกับพวกมาช่วยเราแล้วไม่ช้าอิสรภาพก็เป็นของไอ้ลออีกครั้งแล้วไอ้คนนั่งเฝ้ายามก็ต้องชะตาขาดลง พี่เสือเอาดาบ แต่แล้วเฮ้ยไอ้เสือลอหนีคนอย่างกูน่ะเหรอว่าจะหนีตราบใดที่กูยังบันคอไอ้ขุนนางสิงห์ไม่ได้กูยังไม่หนีโว้ย เอาเว้ยพวกเราฆ่าพวกมันให้หมด ไอ้ลอควงดาบทะยานขึ้นไปบนเรือนของขุนนางสิงห์ด้วยไฟแค้นที่สุมอก มึงไปหดหัวอยู่ไหนวะไอ้สิงห์ออกมาสู้กับกูสิวะ ช่วยข้าด้วยข้าเป็นสาวทุ่งได้ถูกไอ้ขุนนางฉุดมาเพื่อทำเมียแต่ไม่ยอมจึงถูกมัดขู่เข็นพี่ชายช่วยข้าด้วยเถอะจ้า อยู่นิ่งๆนะข้าจะตัดเชือกให้ ระวังข้างหลัง เผาซะให้สิ้นซาก ต่อมา แล้วเจ้าล่ะจะไปไหนอีกแล้วชื่ออะไรล่ะ ข้าชื่อฟ้าจ้ะข้าไม่มีที่ไปพ่อแม่ของข้าถูกไอ้ขุนนางซึ่งฆ่าตายบ้านถูกเผาข้าขอไปอยู่กับพี่ชายด้วยคนนะพี่เสือมีเมียแน่เว้ยงานนี้ถ้าพี่เสือไม่เอาบอกพวกข้านะจะเหลือเหรอที่กูจะไม่เอาทั้งสวยทั้งขาวออกอย่างนี้